สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทุบหมูกันนะคะ ทุบหมู ไม่ใช่หมูสิงัว ใครเข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อ่า ไอ้งัวตัวเนี้ยเราเก็บมาได้หกเดือนนะคะ แล้วเราก็จะทุบ จะดูว่าจะได้กี่บาท เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ทุบตูดก่อน ว้าว ทีเดียวเลย ดูดิ ว้าว โอ้โห อืม เนี่ยค่ะ โอ้โห แต่แบงค์พันนะคะ เนี่ย จะแบงค์พันเลย เดี๋ยวเราก็จะมานับกันนะคะ ว่าได้จะได้กี่บาท เนี่ยนะคะ เราจะมานับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับสดๆเลยนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เหรียญก็มีนะคะ เจ็ด เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ได้ยี่สิบใบแล้วนะคะ สองหมื่นแล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบว้าวได้สี่สิบแล้ว ได้สี่หมื่นแล้วสี่สิบแล้ว สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด โอ้ สี่สิบเจ็ดแล้ว สี่สิบแปด สี่เก้า หมดยัง โอ้ สี่เก้าห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง อันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้เฉพาะแบงค์พันก็ได้ห้าหมื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเหลือเดี๋ยวเราจะมานับเหรียญนะคะว่าจะได้กี่บาท โอเคค่ะ โอเคค่ะนี่นะคะหลังจากเรานับเสร็จแล้วก็ ก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ถ้ารวมทั้งเหรียญรวมอะไรทั้งหมดก็ได้ประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่นสี่พัน สองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะโอเค เก็บ เก็บได้ เราเก็บมาก็หกเดือนแล้วเนาะเราก็ได้แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะหยอดวันละ นิดวันละหน่อยนะคะเนี่ย โอเค เนี่ยค่ะ มีตังกินข้าวแล้วค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายอย่าลืมใครเข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด ไลค์ให้ด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ